ค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับนะคะ เรามานำเสนอให้ชมกับ D-Max เก่าแต่ต้องเก่านะคะ แบบนี้เลยค่ะทุกท่าน รถ Isuzu D-Max ปี ศูนย์เจ็ด ค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ ราคาตัดเงินสดเพียง หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้น สนใจสามารถเจรจาต่อรองกันได้ค่ะ รถเน้นไปตามสภาพนะคะ เป็นรถกระบะมือสองค่ะ เครื่องเดิมไอบางๆนะคะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล รีสเต็ป รีแมปสเต็ปใช้งานเรียบร้อยค่ะ โบสามพันปากสี่สี่ คลัตช์ทองแดง ระบบไฟติดครบทั้งหมดนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ บอดี้รอบคันสีสวย มีริ้วรอยตามรูปเลยนะคะ ดูรูปเบื้องต้นเพื่อเป็นข้อมูลนะคะทุกท่าน เม็ดอาร์คยังอยู่นะคะ รถหน้าเดิมเพจเดิมค่ะ น็อตไม่ขยับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำนะคะ อาร์คประตูยังอยู่เดิมๆครบทุกเม็ดนะคะ ล้อยางสวยพร้อมใช้ค่ะ ท่อหน้าเพลาเสียงเร้าใจ เอกสารครบพร้อมโอน ภาษีปี หกหก เกียร์ธรรมดาค่ะ มีแต่งมาบ้างนะคะ ลักษณะตามรูปเลยนะคะ และรถก็จะมีตำหนิตรง ไม่มีฝาท้ายและไฟท้ายแตกค่ะ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทตามสภาพนะคะ สนใจต่อรองกันได้ พิกัดดูรถได้แถวพุทธมณฑลสาย ห้า จังหวัดนครปฐมค่ะ มีเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปนะคะ สามารถโทรคุยสอบถามกันได้เลย นัดวันเวลาก่อนออกเดินทางไปดูตัวจริงนะคะ และที่สำคัญควรไปทดลองขับด้วยตนเองค่ะ แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้น ในวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ